น้องปอร์เช่จะมาแกะของขวัญจากพี่เป็นต่อนะครับ สวัสดีครับ น้องปอร์เช่จะมาแกะของขวัญจากพี่เป็นต่อนะครับ ต้องขอบคุณพี่เป็นต่อที่ส่งของขวัญมาให้น้องนะครับ
แก่
แกะเลยครับ แกะ โอ้
กายอน
อุ้ยมียีราฟด้วยครับ
คืออะไรอ่ะ อ้าเกลือจัง อะไรมาอ่ะ
อะไรเอ่ยจะเอาสติกเกอร์เหรอ
อ้าเกลือเกลือ
จะเอาสติกเกอร์เหรอครับ แกะไม่ออกแล้ว สติกเกอร์พังหมดแล้ว อุ้ยสติกเกอร์
เอาอะไรดีคะ อย่าอย่า กินดีกว่าไหม
อุ้ยมีขนมด้วยครับพี่พี่
อยากกินดีกว่า
นี่ครับ พี่เป็นต่อส่งโดโซแล้วก็สแน็คแจ็คมาให้ปอเช่ มากล่องต่อไปกันเลยครับพี่ๆมาปอเช่จะแกะแล้ว
ใจอ่อน
ปอเช่นั่งบนโต๊ะแล้วครับพี่ๆ มานี่ อืม
ใครเกลือใครเกลือนะ
ว้าวรถ อุ้ยตัวอะไรอ่ะปอเช่
เกลือเกลือ
รถรถ นี่ครับ อ่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องปอเช่ด้วยนะครับ น้องปอเช่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายครับพี่ๆ